อยากประสบความสำเร็จนะ อย่าถามเด็ดขาดว่าเมื่อไหร่จะรวย เมื่อไหร่จะได้เหมือนคนอื่น เมื่อไหร่จะสำเร็จถามแบบนี้เมื่อไหร่นะ ปิดขีดเส้นตายเมื่อนั้นเลยนะ มันคือตัวบล็อกอะมันเหมือนกับจิตใต้สำนึกมันรู้ว่าตัวคุณมันไม่ได้รู้คุณค่าของตัวคุณอะแล้วมันเป็นการบอกเป็นนัยๆด้วยว่าคุณไม่ได้กำลังมีความสุขและเพลิดเพลินกับสิ่งที่คุณทำคุณแม่งทำเพียงเพื่อเฝ้ารอแต่ผลลัพธ์คนสำเร็จทุกคนเนี่ยเขาไม่เคยถามว่าเมื่อไหร่ มันไม่มีเวลาจะถาม เพราะว่าระหว่างที่ลงมือทำเพลิดเพลิน มีความสุขเสียจนลืม จนไม่สนใจว่าจะเหลืออีกกี่ก้าวอย่าเป็นคนที่เฝ้ารอผลลัพธ์แต่จงเพลิดเพลินระหว่างทางที่ทำจนลืมเรื่องผลลัพธ์และผลลัพธ์มันจะเกิด
สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับอ๋อซื้อจริงๆซื้ออำนาจเล่าค่าครับซื้อเหรียญซื้อโอ
ครับ
อยู่บ้านหอกหมู่ซี ตำบลศรีสุขอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ครับตอนนี้ เลี้ยงงัวอยู่หน้าครับมาเลี้ยงงัวอยู่น้ำทงในงั้นไล่ทงนะงัวไล่ทงนะ
วัวไล่ทุ่งครับ
ใช่ใช่ใช่ไล่ทุ่งมีอยู่ประมาณ15ตัวนี่แหละ
มีอยู่15ตัว
แต่ว่าขายไปหลายแล้วแต่4-5 แสนแล้วล่ะออกจากโรงงานมาก็เลยมาเลี้ยงนะ
อ๋อเมื่อก่อนทำงานโรงงาน
ใช่ใช่ถูกต้องวันนี้ก็ซื้อเพิ่นซื้อน้ำปลาเพิ่นมา10,000ตัวเดียว
ซื้อมาตัวเดียวตอนแรก
ใช่ถูกต้อง
ตอนนี้ยังมีแม่นั้นอยู่ไหม
อยู่ใส่ดาลูกมันตัวน้อยใช่ละซื้อมาน้ำเพิ่น
ครับ
10,000
ครับ
เพิ่นเป็นหนี้บ่ยังเพิ่นเป็นหนี้5,000ก็เลยซื้อเงินเพิ่นอีก5,000ซื้อ10,000
อ๋อ คือเป็นเงินที่เขาติดหนี้เรา
ใช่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 เพิ่นเลยขออีก5,000ก็เลยใส่หนี้ให้เพิ่นไปอีก10,000 5,000มันเป็น10,000พอดีมันบ่ล่ะ
ถ้าพูดตรงๆก็คือเริ่มจากวัวตัวเดียว
ใช่ถูกต้องเริ่มเมื่อมันจากศูนย์นี่ลบศูนย์อีกต่างหากได้เริ่มลบศูนย์เลยดิบ่คิดว่าสิมาเลี้ยงงัวดิ
ครับผม
บ่มีโครงการเลยว่าสิมาเลี้ยงงัวบ่ตะกี้อยู่เห็นงานอยู่กรุงเทพนะ
เมื่อก่อนทำงานอะไรอยู่ครับ
โอ้ ตั้งแหลกนะอยู่เคยอยู่แถวชลบุรีเนี่ยตะกี้นะเฮ็ดไอ้แหลกสั้นวางของไอ้เสาสีน้ำเงินนะ
อ๋อ ครับผม อืมครับ
ใครเอ้ยซื้อเนี่ยบอกเอ้ยซื้อบริษัทซิตี้สตีลนะเสือบริษัทเพิ่นที่ออกเสือเหลือง
เพราะอะไรถึงออกมาเลี้ยงวัวตอนนั้น
ๆมันอายุหลายแล้ว
อายุหลายแล้ว
ใช่แบบมันทำงานส่วนมากมันจะขึ้นในที่สูงแม่นบ่
ครับ
มันที่สูงมันอันตรายเฮาอายุหลายแล้วเฮาบ่สามารถแบบดูแลตัวเองได้นะอายุหลายก็รู้ๆอยู่แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
บัดนี้นี่ก็เลยว่าออกมาพอดีเมียพอเมียบอกว่า ป้าเราขายงัวให้เอาบ่ว่าซั่นเฮา5,000ก็ว่าจังซี่
ครับ
เอาก็เอาก็เลยว่า ก็เลยตื้อเงินเพื่อไป5,000ก็เป็น10,000ตีเป็นงัวนี่อยู่ประมาณ10กว่าตัวนี่แหละ
10 กว่าตัว
แต่ว่าเงินอยู่ประมาณ400,000กว่า
400,000 กว่า
ใช่ใช่ใช่
อ๋อครับผม
ตัวละ 2-3 หมื่นลังเทียก็ขายปีบางหันขายได้50,000
ครับ
ปีก่อนๆขายคือขายได้ทุกปีอ่ะ
ขายทุกปี
ใช่ถูกต้องมันก็ขายแตงเมียให้ลูก80,000ปีก่อนๆอีกขายแตงเมียโอ้ยก็เว้าเลี้ยงลูกว่าเว้าดอกเมียมาหลายคนโอ้ถ้ารวมนะ
โอ้ครับ ครับ
ขายไปหลายก็อยู่นี่ถ้าบ่ขายนี่สิเป็นร้อยได้งัวนี่
โอ้
เอ้าบ่อู้แล้ว
ต้องบอกว่าเริ่มจาก1ตัวได้เป็น100 ตัว
ใช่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 บ่ได้ซื้อของเจ้าของท่านมีแต่ขายออกอย่างเดียว
ก็คือตั้งแต่เลี้ยงมาไม่เคยซื้อเพิ่มเลย
บ่
เริ่มจากวัว 1ตัวเลย
ใช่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 
โอ้ของแท้นะครับนี่
ของอ๋อบ่ได้ตัวเด้บ่ซื้อดิขันบ่เสียก็มาเบิ่งก็ได้บ้านหอกอีหลีผู้ใดเขาฮู้ก็จักหมด
ครับผม ครับผม
เขาฮู้จักหมดเขาฮู้จักหมด
เลี้ยงมาแล้ว10 กว่าปี
นี่นะถ้าบอกก็ว่าไอ้แม่มันเนี่ยไอ้ตัวที่ว่าเนี่ยแม่และแม่ซื้อจากเพิ่น10,000แม่นบ่
ครับ
ลูกตัวที่15เนี่ยตัวเนี่ย
ลูกตัวที่15
ใช่
โอ้
ลังเทียบมันให้ลูกปีนี้มันให้ลูก2ตัว
ครับผม
ถ้าบ่สิบ่เบิ่งได้ลูกให้ลูก2ตัวเดี๋ยวสิพาเบิ่งจักหน่อยสิพายางไป
เดี๋ยวพาไปดูครับผม
ใช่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 
โอ้โห
มันให้ลูกปีละ2ตัวลังคนอีก3ปีต่อตัวก็ยังมีลังคนปี2ปีต่อตัวก็มีแต่ว่างัวคอกนี่มันสิให้ลูกหนึ่งปีละ2ตัว
มันให้ยังไงครับปีละ2ตัว
มันให้ปีละ2ตัวปีหนึ่งมี12เดือนแม่นบ่
ครับผม
บัดนี้งัวท้อง9เดือนแม่นบ่
ครับ
บัดนี้แค่ พอท่านได้ถึง2เดือนมันก็ทับแล้ว
ปีกว่าๆได้2ตัว
ใช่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 
ประมาณนี้
ใช่ประมาณนี้คือออกจากบริษัทมานี่ปี55สงกรานต์รับโบนัส
ครับ
พอบริษัทนี่เขารับเขาจ่ายโบนัสเขาไอ้กินเลี้ยงฉลองสงกรานต์แม่นบ่
ครับผม
เขาก็จ่ายโบนัสเลยก็เลยตัดใจออกมา
ครับ
นี่แหละ55บ่ทันได้คิดหยังดอกจักอย่าง
ครับ
คือสิเริ่ม56นี่แหละ
ครับผม
ค่อยสิเรื่องต่ำล่ำนะว่ามีงัวนะ
โอ้แปลว่าสุดยอดมากเลยเลี้ยงตั้งแต่1ตัวตอนนี้ก็ ประสบความสำเร็จแล้วด้วย
มันก็บ่เชิงสำเร็จก็บ่เชิงว่าถือว่าอยู่ได้
ถือว่าอยู่ได้
ใช่ใช่ใช่ถือว่าอยู่แต่ว่าแต่เขาต้องหูจักเด้เขาต้องมีความอดทนนำ
ครับ
ต้องแบบต้องอีหลีกับเขาอ่ะ ประหยัดหัวอาหาร2ประหยัดห้ำประหยัดโอ้หลายไหม
เดี๋ยวไปดูแม่วัวที่คลอดลูกได้15ตัวแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยตัวที่15มัน
ต้องบอกว่าเป็นวัวที่ต้นกำเนิดเลยก็ว่าได้
งัวหลักงัวหลักงัวหลักต้นกำเนิดงัวหลักเป็น นั่นแหละจากเริ่มจาก-0แหละ
ครับผม
เริ่มจาก-0
นี่คือวัวทั้งหมดที่อยู่ในคอกของตัวเองที่แบบผลิตขึ้นมา
ใช่ ใช่ใช่ผลผลิตที่ตั้งแต่จากศูนย์ตัวเดียวนี่ก็มาจังซี่แหละนี่
ครับผม วัวทุกตัวนี่คือวัวตระกูลเดียวกันหมดเลย
แมนมันวนอยู่นี่หมด
ครับผม
มันวนอยู่น้ำกันหมดแม่ลูกแม่ลูกที่วนน้ำกันหมดสินะ
และส่วนมากทับเป็นแบบไหนครับพ่อพันธุ์ยังไง
พอพันนี่เขาก็จะให้มันเลือดชิดน่ะ
อย่าให้เลือดชิด
ใช่ใช่ถ้าเลือดชิดเดี๋ยวมันสิพิการมันก็บ่เชิงพิการมันสิน้อยลงน้อยลงสินะตัวแม่หลักๆมันมี5ตัวแต่ว่ามันเป็นวัวแฝดเด้
มีห้าตัว ครับ
เป็นแฝด
อ๋อเป็นแฝดด้วย
แฝดออกแฝด
โอ้
ได้แฝดได้แฝดได้ตัวแม่น้ำเด้
ครับ <laughs> ได้แฝดได้ตัวเมียน้ำดิ
แม่น
<laughs> นี่
แฝดนี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งนั่นตัวนั้นเห็นบ่โบดีอีโบแฝดกับอีตัวที่สิออกดิเป็นแฝดกัน
ครับ
นี่คู่แฝดกันนี่เห็นมั้ย แฝด
แม่ขาวกับแม่โบ๊ทนะครับผม
แม่ขาวใช่ใช่
คือแฝดกัน
เป็นแฝด
อ่า เขาอาจจะตื่นผมนิดนึง
แม่นบ่เป็นหยังดอกเป็นหยัง
แม่ตัวไหนคือแม่ตัวแรกครับ
แม่แรก ผุนเขาบังเขาอยู่ผุน
ไปอยู่ฝั่งนู้น
ใช่เดี๋ยว
เดี๋ยวให้ดูนะครับผม
เนี่ยตัวที่มันยืนในลูกแรกของมัน ทายาทแดงหมดแดงนี่
ทายาทไอ้มดแดง
ใช่นี่ทายาทแดงหมดแดงพุ่นนั่นแม่รักน่ะที่มันนั่น
แม่ออกสีจำปาใช่ไหม
นั่ น
ใกล้ตัวผู้
จนเขามันโลนๆเห็นบ่เขามันหลุดเด้นั่น
โอ้ครับผมพาไปดูฝั่งนู้นได้ไหม
ไปทั้งอย่างออก
คุยกับพ่อแกสนุกดีนะครับ
เอา บ่ซีเรียสดอก
วันนี้มีขายวัวไหม
บ่ได้ขายเขา
วัวของพ่อแกผมต้องบอกว่าโครงสร้างใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ
นี่แม่รักมัน
แม่หลัก
นั่นแหละ
ลูก15ตัวแล้ว
ใช่แต่ละลูกมันอยู่เสบุ
โอ้โห
แต่ละลูกมันอยู่เสละ ลูกอยู่เสนอนอยู่เสบุออกได้อาทิตย์เดียวเอง
ครับ ตอนนี้ใช้เป็นพ่อคุมฝูงตัวนี้ใช่ไหมครับ
มันถ้าขับถ้าได้เดี๋ยวพอมันตายแล้วก็เลยบ่ได้ทับเอาอีตัวนี้
อ๋อ
ลูกอีโบดนี่
ลูกแม่โบ๊ท
ใช่แล้วแต่ว่าลูกอีตัวนั้น เป็นละมันไปทางใดล่ะพูนแม่แดงๆบ่เห็นว่าลูกอีเฒ่า
โอ้แม่แดงฝั่งนู้นนะครับผม
พูดอยู่ไกลๆหมู่พุ่น
ครับ
แต่ว่า นี่แหละบัดนี้มันได้น้องแล้ว มันได้น้องแล้วเด้นั่นนี่อีนี่มันได้น้องแล้ว ไทย
ตัวผู้เป็นไรตายนะ
เป็นลัมปีสกิน
เป็น lumpy skin ตาย
ใช่
เป็นวัวผู้คุมฝูงของเรา
โอ้ยเขาให้พวกเฮ็ดทางนี่เขาให้50,000มอตอกายนี้เองเสียดายจน
เสียดายจน
เสียดายวันนี้พอพวกนี้นะนี่
ครับผม
พอพวกนี้
ผมต้องบอกว่าวัวตรงนี้ก็คือวัวตระกูลเดียวกันทั้งหมดนะครับ
ใช่ใช่ใส่วนอยู่น้ำกันเป็นนั่นตัวนี้เขาเอาตัวนี้มาทับสินะ
แม่หลักก็คือแม่นี้เลยนะครับผมลูก15ตัว
นี่ โอ้ขายเป็นสิบกว่าตัวเนาะ
ครับ
วันนี้มันก็ต้องออกลูกเป็นบ่ล่ะ
ครับผม
ขายแต่ตัวแม่ได้บ่ได้ขายตัวผู้เด้
ขายแต่ตัวเมียด้วย
ใช่เขาขอไปเลี้ยงนะ
ครับ
ตัวผู้เมื่อกี้ตัวเองตัวผู้ขายได้5 ตัวเองแต่ว่าตัวแม่ขายเป็น10
ต้องบอกว่าเป็นการเลี้ยงวัวที่สู้เหมือนกันเนาะโอ้โหไม่ธรรมดา
มันต้องมีความอดทน
ครับ
นี่แม่อีแฝดเพิ่น แม่แฝดเพิ่นนี่แม่สองตัวนี่
นี่แม่แฝดนะครับผม
ใช่ นี่แม่แฝดเพิ่นนี่
ตัวนี้เขาท้องอยู่ไหมครับ
ตัวนี้ก็ท้องอยู่
ครับ
อีนี่บักดำน้อยนี่
บักดำน้อยนี่
นั่นน่ะที่ได้น้องแล้วนั่นแม่เขาขาวๆนั่น
แม่สีขาวสีขาวฝั่งนู้น
ใช่ท้องใกล้จะออกแล้วนั่น
ตรงนู้นท้องใกล้ออกแล้วนะครับ
ใช่
นี่
เขาต้องมีความรักเด้ต้องฮักเขาเด้เขาค่อยสิฮักเขาเด้
ครับ
บ่แม่นว่า เลี้ยงตามมีตามเกิดเด้ต้องเข้าใจนะจุดนี้ต้องคนที่สิเลี้ยงน่ะต้องเข้าใจจุดนี้นำบ่ว่ามีเงินแต่ว่าซื้อของมาเลี้ยงซื้อของมาเลี้ยงมันเขาต้องลงทุนหลายบ่หนึ่งหัวอาหารแม่นบ่
ครับ ครับ
สองแล้วก็มีที่ปลูกหญ้าแม่นบ่
ครับผม
มันลงทุนหลายว่าที่นี่ถ้าเฮาบ่มีความจริงใจกับเขานี่เขาจะเลี้ยงเลยมันเป็นบาป
อย่าเลี้ยงเลย
มันเป็นบาปเด้
ครับ
ดีบ่ดีเอามาผูกไว้ลังเทียบ่ได้กินน้ำหมดมือก็มี
นี่
หญ้าบ่ได้กินก็มีช่วงนี้มันสบายเพราะอยู่ได้อยู่แต่ว่าช่วงหน้าฝนนี่ลำบากแห้งเด้
ครับ
ช่วงเอียงช่วงเขาเฮ็ดหน้าน่ะลำบากเด้มันต้องฮักเขาอ่ะเขาก็สิฮักเฮาปีนี้ลงแห้งเลยถึง
ครับผม
ขายงัวถิ่มไป2 ตัวปีเนี่ย
ครับ
ขายงัวถิ่มไป2 ตัว รุ่นนี่รุ่นพวกนี้
ครับ
พวกวัว
อันนี้คือคนเลี้ยงวัวจริงๆคือจะรู้เลยว่าราคาปีนี้คือลงมาก
ลง ตามหลักซ้ำนี่3 กัว
ครับผม3กว่าแน่นอน
บัดนี้2
ตอนนี้2
2 2 2 5 2 6
ครับผมลงมาเยอะ
ใช่จะลงหลายลงซอยเนี่ยว่าให้รัฐบาลทั้งรัฐบาลกับซอยเนี่ยว่าจังสันจังสี่นี่อันนี้อูบ่ไหวเลยพ่อค้ามันกดเอาเอง
ครับผม
พวกคนกลางมันกดมือเฮาจนสิไปบ่รอดแล้วนี้
อันนี้คือผมชมจริงๆก็คือแบบเลี้ยงวัวตั้งแต่1ตัวเนาะเก่งมากเลย
ใช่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 
ครับผม
นี่ลูกแรกเพิ่น ลูกแรกนี่ลูกแรก
อันนี้คือลูกแรกของแม่ตัวแรกเลย
ลูกแรกของแม่ตัวนั้นแหละ
ครับผม
นี่ถ้ายาแดงหมดแดงนี่
นี่ ตัวนี้เขาลูกกี่ตัวแล้วสำหรับตัวนี้
ห่วยมัน8 หรือ 9 ตัวแล้ว
8 หรือ 9 ตัวนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ
ประมาณนะ8 หรือ 9 ตัวนี่ปลาเก้านี่แหละ
ตัวแม่เขา15ตัวนะครับโอ้โห
9 ตัว
โอเควันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อครับ
ครับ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 
ขอบคุณมากครับผม